إن الحمد لله نعمله ونستعينه ونستغفره أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا amma ba'du faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'an al-Karim a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim innal ladhina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil lati kuntum tu'adun نحن أولياءكم في الحياة الدنيا و ม ي الآخرة ولكم فيها ما ت ش ا ي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون سدر الله نادم ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สามสิบนะครับตรงกับเดือน ชาบานวันที่หนึ่งอุเดนชาบานในฮิจรัาฬหนึ่งพสี่ราอ1สี่สนะครับก็ส4 8นะครับ46นะครับอัลฮัมดิลละนะครับก็อัลฮัมดิละะล,ดละนะครับเราต้องสูรขอบคุณต่ออัลลอสุบาตลาที่พระองค์ยังทรงให้พวกเรายัางใช้ชีวิตในดุนยานี้นะครับแล้วก็ ได้ประกอบอามันอิบาดะนะครับไม่ว่าเจะอยู่ตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะอิบาดะต่ออัลลอสุบะตลาทำความดีได้ทุกขณะนะครับเพราะว่าการที่เรายำเกรงอัลลอฮฺสุบะตลานะครับอัลลอฮฺสุบะตลาบอกว่าอิตกิลลาฮซสุมาหุนท,ท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวอัลลอฮ์ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะอยู่ณแห่งหนตําบลใดก็ตาม ณนะสถานที่ใดก็ตามให้ตักวาต่ออัลลอฮ์นะครับให้มีความยำเกรงต่อพระองค์คำว่าย,ยำเกรงนั้นในตัฟซีเขาอธิบายบอกว่าอิมติซาลุลอาวามิรการที่เราปฏิบัติต,ตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์วาจตินาบุนาวาฮีการที่เรานั้นออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์สุบัตลาได้ทรงห้ามนั่นเรียกว่าตกวา ถ้าเรายังไม่ปฏิบัติอย่างนี้นะครับยังเกงอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ใช้เราไม่ทำอัลลอฮ์ห้ามเรายังไม่หยุดนั่นไม่ได้เรียกว่าตะกวาเพราะอัลลอฮ์สุบัตาลาจะทรงให้สวนสวรรค์กับคนมุขบินคนที่ตะกวาต่ออัลลอฮ์สุบะตาลาเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยย้ำกับท่านพี่น้องเป็นประจำนะครับว่ากะริมะชฮาดะที่เรายืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า ที่เราบอกว่าอัชฮะวัละอิลัิลลอฉันขอยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าถ้าพี่น้องรู้ไหมหมายถึงอะไรทุกคนตอบได้ถ้าเรามาอยู่ในแนวสุนนะท่ธนาบีก็คือเราไม่ทำชิริกไม่เอาสิ่งอื่นใดมาเป็นอุ้นส่วนในการอิบาดะต่อพระองค์นะครับเรามีอกีดะเรามีเตาวเฮตดอยู่ต่อพระองค์เพียงองค์เดียวกะลิมาอันที่สองก็คือ วัอาชาดูอันนโมฮัมมัดสุลต์สุลลาะฉันขอให้สัตยปฏิญาณตนว่าแท้จริงท่านนาบีมุสล,ลล็อห์หุอาลิวะสัลลัมนะครับเป็นรอดซูลของอัลลอฮ์เป็นศาสนาทูตของพระองค์พี่น้องรู้ไหมหมายถึงอะไรนะครับบางคนตอบได้หมายถึงเราจะปฏิบัติตามซุนนะแบบอย่างของท่านรอซูสลสุลลัลลอฮุอะลีะสัลลัม ในเรื่องของาศาสนาในเรื่องของการอิบาดัดต่อพระองค์เพราะท่านรสุนซอลลัลสลัมเนี่ยมาเป็นแบบอย่างในการดําเนินชีวิตของเรานะครับให้เรานั้นได้ยึดมัน่นถือมั่นอยู่ในกาลิมะที่เรายืนยันว่าอัลลอ์เป็นเจ้ามุฮัมมัดเป็นรซูลถ้าหากว่าพฤติกรรมของเราไม่ตรงกับที่อัลลอฮ์บอกไม่ตรงที่แบบอย่างของท่านรสุนซอลลัลวะเลยสลัม,มท่านรสุลก็บอกไว้แล้วว่า อะไรกุมบิส um ุนนตีหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายอาลาตัวนี้อวายิบแปลว่าจําเป็นเหนือพวกท่านทั้งหลายที่จะต้องยึดมั่นในสุนนะของฉันว่าสุนนะเต็นคุลฟารอชิดีนและยึดมั่นตามแนวทางของคุลฟารอชิดีนคือคอลิฟะที่อยู่ในแนวทางถูกต้องไม่ว่าจะเป็นคอลิฟะทั้งสี่นะครับอบูบกักอุมะตุสมานอาลีอ่าเพราะฉะนั้นที่อยู่ในแนวทางทั้งหมด อัดดูอะไลฮาบินนาวิสพวกท่านทั้งหลายจงยึดด้วยฟันกามอันนี้เป็นเ,เป็นฮิกมาให้เราได้รู้ว่ายึดด้วยฟันกามคือยึดให้มัน่นอย่าโอนเอน็นไปหาแนวความคิดแนวแนวความที่แนวทางที่อื่นจากอิสลามเพราะท่านนบีสุลตลามเข้าไปในกูโบสเนี่ยท่านนบีได้ขีดเส้นไว้นะครับ เส้นซ้ายสามสี่ทางเส้นขวาสามสี่ทางและท่านนาบีบอกว่าฮาดาสิรอติลมุสตกริมฮาดาเป็นอิสติฟามนะครับเป็นอิสมุนิชาร์เป็นคำถามว่านี่แหละนะครับเป็นแนวทางที่เที่ยงตรงท่านทั้งหลายอย่าได้ยึดเอาแนวทางทางซ้ายทางขวาเป็นแนวทางของ นอกแนวทางที่อิสลามได้กำหนดไว้เพราะฉะนั้นท่านนาบีจึงบอกว่าอิสลามเนี่ยมาถึง73จําพวกคุลหุมฟินนารทั้งหมดหะบีหมดลงนรกหมดอิลลาฟิรกอตุนวายยกเว้นพวกเดียวเท่านั้นบรรดาสหาบยถามว่าก็ลูยรารอสูลลอ์มันเฮียใครครับที่ได้ทางรอดสหาะไม่ได้ถามว่าไอแนวทางอื่นๆนะ่ะใครบ้าง แนวทางที่ทางรอดก็คือท่านเราซุลบอกก็ละมาอานาอัยไลฮิวอัชฮาบีคือแนวทางที่ฉันได้ให้กับพวกท่านทั้งหลายวออัชฮาบีแนวทางของบรรดาสฮาบะห์ทั้งหมดที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอนเอาไว้เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในแนวทางถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ดูนะครับว่าท่านนาบีบอกว่า ดูว่ากัลิมาชาฮาดาของเราเนี่ยตรงกับที่การกระทำของเราไหมเรายังทำชีริกต่อรอยัางไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางผีสางยินโตเน่เนปู่ย่าตายายตายไปแล้วนั่นกัลิมาอันที่หนึ่งที่เราขาดตรงนั้นนะครับเราไม่ทำตามคือเรายังไปขอกับสิ่งอื่นต้องขอต่อรอโดยตรงนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือว่ชรวนมรสรุล,ลุอฉันใจยึดมั่นตามแบบอย่างของทาร,รุสูล ตรงนี้แหละครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกวันนี้เราทำตามแบบอย่างทาราุษจลนโซลล,ลยสลัมหรือไม่นะครับแล้วก็เรื่องอิบาดะทุกอย่างทารอซูลนไดสอนไว้หมดแล้ว23ปีทารอซูลได้ให้เรื่องวิธีกรรมเรื่องการอิบาดะเรื่องออไกยวสุสลาวิธีการละหมาดไกเฟียตุลวุตุวิธีการอาบน้ำละหมาดทารอซูลสอนไว้หมด เรื่องละหมาดอาบน้ำละหมาดนท่านรอซูลก็สอนเอาไว้ผมเคยบอกกับท่านพี่น้องว่าท่านรอซูลสอนสาธิตให้บรรดาสาวบทั้งหลายดูแล้วก็ท่านนาบีก็บอกว่าฮาดาบูดูอีนี่แหละคือการอาบน้ำละหมาดของฉันฟะมันซาดาอัลฮาตาใครก็ตามทำเกินกว่านี้ฟักตตาอัดดาเขาละเมิดอัซะเขาทำผิดวะตาอัดดาแล้วก็ละเมิดนะครับเพราะฉะนั้น ท่านรอซูนทํารูปแบบเรื่องอิบาด์ทั้งหมดให้เราได้เห็นจนกระทั่งถึงเราทุกวันนี้เมื่อวันืืนผมไปประชุมที่โรงแรมอินเตอร์นิชแนลนะครับหรือว่าที่ทำนานานะครับทางซาอุดีได้มาเป็นมุตมะนะครับมาประชุมมรดานักวิชาการหลายๆประเทศนะครับเป็นงานอาเซียนครั้งที่สาม วทำดีแล้วเขาจะพูดถึงเรื่องสหบะสหบะเขาทํำยังไงอัคลกษ์ก็สหบะเขาทําอย่างไรบ้างก็สหบะติไ,ะได้รูปแบบจะทรรูลอย่างไรบ้างนะครับ <Okay. S 1> และนี่เป็นสิ่งสําคัญที่เราทุกคนนะครับว่าประเทศที่เอาอากีดา,ต,ต,าตุเตอร์ฮิตอากีดาที่ถูกต้องก็คือซาอุดีอาระเบียนะครับเขาจะให้ความรู้ ให้ความเข้าใจกับเราและนักดาอีหรือนักเผยแพร่ต้องยึดมั่นตรงนี้นะครับตามกิตาบลุลลอห์และสุนนะของท่านอับีสอลย์ลามท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับอัลลอฮ์สุบฮะตลาได้ท่งกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในสุรฟุตซิลัดอายะที่2ี่สินะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลดีนากอลูรบุนัลลอฮ์แท้จริงบรรดาผู้ที่ อิสติกอมูอิสติกอมูก็คือคนที่ยึดมัน่นถือมัน่นตามพิตาบุลลอนนั้นนะครับแต่ตาณสลาลัยฮิมุลมลาาดิกะเวลาเขาใกล้จะตายเนี่ยมีมาลายก้าสองท่านจะลงมาอัลลาตะคอฟูจะบอกปลอบใจกับคนคนนั้นว่าอัลลาตะคอฟูท่านไม่ต้องกลัวอัลลาตะฮซันูและท่านไม่ต้องเสียใจ ในสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าหรือภรรยาของท่านทรัพย์สมบัติของท่านไม่ต้องกลัวมาปลอบใจกับคนที่ใกล้จะตายตรงนั้นเวลาตายแต่หนูอาบัชิรูบิยันนะเลมาริคาก็บอกว่าฉันขอแจ้งข่าวดีกับพวกท่านทั้งหลายบิยญน,นะที่จะได้รับส่วนสวรรค์จากพระองค์อัลลอฮี คุณตุมตัวอาดูนที่อัลลอฮ์ได้สัญญาให้กับพวกท่านทั้งหลายไว้แล้วอย่างเรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้บอกให้เราได้รับทราบเพราะฉะนั้นเวลาวิกฤตเวลาคนใกล้จะตายเนี่ยตอนนั้นแหละครับเราอยู่ในโลกดุนยาไปแค่ในอัลลัมบรารศักในกุโบตแค่อยู่ในกูโบตเนี่ยมาไลก็มาถามแล้วนะ ถามว่าไงมารบบุกะอันดับแรกถามว่าใครเป็นพระเจ้าของท่านคนที่ตอบเนี่ยเขาจะตอบโดยอัตโนมัติอ่ารับเบียลออัลลอฮ์ลลเป็นพระเจ้าของท่านฉันยึดมั่นตามอัลลอฮ์แล้วก็มาถามอีกมันนบียุกะใครเป็นนบีของท่านตอบโดยอัตโนมัติเหมือนกันว่ามุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดเป็นนบีของฉัน มากิบัตุกะถามอีกอะไรคือกิบลัตของท่านตอบว่าอัลก้าบัตุกิบัลตีก้บ้าเป็นทิศที่เราหันไปละหมาดเพื่ออัลลอฮฺสุบะตลานะครับมันอิมามุกะตรงนี้ถามนะครับใครเป็นอิหมัมท่านนะครับคนตอบเนี่ยไม่ได้ตอบว่าอิหม,มัมมาชิดนั้นชื่อนั้นไม่ได้ตอบอย่างนั้นตอบว่าไงครับทุกคนตอบได้อัลกูรอานออิมามี คุรอานเป็นผู้นำเราถามว่าคุรอานเป็นผู้นำได้ยังไงนะครับเป็นผู้นำได้ยังไงอ๋อถ้าเราไม่ปฏิบัติตามอ,าอัลกุรอานไม่ศึกษา,อ,าอัลกุรานว่ากุรอานสอนอะไรกับเราไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามเพราะกุรอานเป็นอะไรฮะดาบยานุลินนัสกุรอานเนี่เป็นข้อชี้แนะให้กับมนุษย์ทั้งโลกไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวทั้งโลก ว่าเมาอิสตามลิบมุตะกลินและกุรานเป็นข้อตักเตือนให้กับผู้ที่ตักว่าผู้ที่ยำเกรงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอ่านกุรานอย่าอ่านฟังเอาเสียงเอาทำนองแต่ไม่เคยรู้ไม่เคยศึกษาความหมายเลยว่ากุรานสอนอะไรกับเราบอกอะไรกับเราให้ข้าคิดอะไรกับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับว่าขอให้เราทุกคนนั้นได้ยึดมัน่นถือมัน่น อยู่ในกัลิมะชชาฮดาที่เรายืนยันว่าเราเป็นเจ้าและก็สถานที่แห่งนี้นะครับมัสยิดฟื้นฟูอิสลามคําว่าฟื้นฟูอิสลามก็คือฟื้นฟูเอาสุนัขของท่านอบับดุลลลั์มาให้กับท่านพี่น้องลูกหลานของท่านต่อไปข้างหน้านะครับว่าทำดีละฝากท่านพี่น้องนิดหนึ่งนะครับว่าโรงเรียนอิสลามศาสนาพันธ์บานมานะครับเราจัดงานวันอาทิตย์นี้นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุงท่านไปร่วมงานกัน แล้วก็ร่วมบริจาคเพื่อเด็กกำพร้าผู้อยากไร้ที่เรียนนะครับไม่มีทรัพย์ในการเรียนก็เราก็ส่งให้เขาได้เรียนได้สำเร็จตามกิตติบุลร้อและสุดนะนะครับวันนี้ขอฝากกับท่านพี่นอ้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอัลกูลกอลิฮ่าดะวัสตาวฟุรุลลอฮิมะลีมาวลกุมวะลิซัล์มุสลิมีนามินคุลิดัมฟัสตาฟิรุอินนะฮุกานะกฟฟาระ